ฟันสวยยิ้มใสมั่นใจไร้โรค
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 ต่อ
ครับ
เป็นไง
วันนี้วันจริงแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะเป็นวันทำโครงการของเรานะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าเพื่อนๆข้างหลังเราตื่นเต้นกันมาก แต่ผมมาไม่ค่อยตื่นเต้น ชิลมากวันนี้ <laughs> ชิลเฮีย รู้สึก กดดันนิดหน่อยอยากให้งานออกมาดี เหลืออะไรแล้วบ้างเหลือแค่ทำนะครับตอนนี้ ครับตอนนี้ 9:15 ครับประมาณโดยประมาณตามกำหนดการแล้วจริงๆควรจะเริ่ม 9 โมงแต่ว่าด้วยปัญหานิดหน่อยที่เกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์เราก็เลยต้องเลื่อนขยับเวลามาเป็น 9:30 ครับแต่ตอนนี้ทุกอย่างก็ดูโอเคขึ้นแล้วครับ คือก่อนหน้านี้จะมีการประกาศเสียงตามสายใช่ไหมครับแล้วก็เป็นมีการไปประกาศซ้ำแล้วก็มีการไปแบบว่าไปโทรโข่งใส่หน้าบ้านเขาอะไรเงี้ยครับก็แบบเป็นประชาสัมพันธ์แบบ real time ถ้าเราเห็นผู้ใหญ่ที่ขับจักรยานผ่านมาแล้วก็เชิญชวนทุกคนเลยครับอะไรอย่างงี้ มันไม่ใช่เหนื่อยแต่ว่ามันแบบหนักใจด้วยครับคือผมรู้สึกว่ากำลังทำทุกคนลำบากก็เลยรู้สึกเหนื่อยใจ แบบพอสมควรเลยครับตอนนี้
อะไรครับ
แบงค์ครับผม
ครับชื่อบอสครับโอ้ก็ตอนแรกก็กังวลเนาะเห็นว่าคนมาน้อยใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ ใช่ครับแต่พอผลสุดท้ายเราก็คนมาเยอะกว่าที่คิดเนาะ
เยอะขึ้นเนาะก็
ใช่
หายกังวลขึ้นตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ
ใช่ ใช่ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่เราได้รับบท
พิธีกรนะครับ
ใช่
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลาย ชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดกายบ่ได้ไม้จากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดโทษเด็กกองฟางคิดโทษตอนนางนอนร้องเพลง
มานำเสนอเนาะโครงการเกี่ยวกับการแปรงฟันการดูแลของฟันแท้เนาะก็มันจะมีเรื่องฟันที่ดีกับฟันที่ไม่ดีฟันที่ดีเป็นยังไง เราควรดูแลฟันยังไงการแปรงฟันที่ถูกต้องเนาะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนแรกกังวลว่าเฮ้ยไอ้ที่เราเล่นไปมันจะเป็นยังไงหลังจากที่เล่นไปแล้ว ได้ความรู้ไปแล้วก็โอเคนะพ่อแม่ก็ให้ความร่วมมือดีครับผม
วันนี้ก็มาสอนวิธีการแปรงฟันด้วยครับ ก็ได้รับความร่วมมือจากคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างดีเลยครับ ประทับใจที่ชาวบ้านสามารถทำตามได้ครับ
ทุกคนก็อย่าลืมมาตรการ 641 นะคะตัวนี้ก็คือทุกคนก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ การกินน้ำมันการกินน้ำตาลแล้วก็การกินเกลือไม่เกิน 6 แล้วก็ 4 แล้วก็ 1 ช้อนต่อวันค่ะ
ก็ฟันปลอมหมายถึงแบบ การให้ความรู้วันนี้ใช่ไหมครับเราก็มีการให้ความรู้ก็คือแบบประเภทเนาะพี่บอสแบบ
เป็นการบอกความหมายของฟันปลอมว่าฟันปลอมเหมาะกับใคร
ใช่แบบ ใช่แล้วก็มีการแบบว่าประเภทของฟันปลอมมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ก็มีการทำความสะอาดฟันปลอมใช่ครับ
อ่าใช่ ใช่ มีกี่วิธีก็แจ้งชาวบ้านไปนะเพื่อเป็นประโยชน์กับชาวบ้านนะครับ
ใช่ครับ
มีอาจจะไม่เสียเล็กน้อยแต่ว่า
ใช่ครับก็
ก็ผ่านไปด้วยดีเนาะ
ใช่ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันเนาะ
เออ เฉพาะหน้าใช่ครับ
ใช่ครับ
ดีครับดี
ก็แบบพอถามแล้วแบบคุณพ่อคุณแม่แบบก็ให้ feedback ว่าก็ดีก็สนุกแล้วก็รู้สึกแบบชื่นใจที่แบบว่าเตรียมกันแบบ
อ่า ใช่ใช่ตื้นตันเนาะดูก็สนุกไปกับเราก็ชื่นใจแล้วครับ
ใช่ ใช่ครับ
เลิกมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดิน เพราะพี่จน
วันนี้ก็พูดเรื่องโรคที่พบบ่อยในช่องปากนะคะ ก็จะมีฟันผุฟันสึก หินปูน โรคปริทันต์เกี่ยวกับเหงือกอักเสบ แล้วก็เป็นอันสุดท้ายเป็นปุ่มกระดูกไม่ใช่โรคแต่ว่าคนชอบคิดว่าเป็นโรคกันค่ะ ก็ เนื้อหาก็ค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ ก็ต้องพยายามทวนซ้ำๆให้เขาจำได้ค่ะอ๋อเราเป็นกลุ่มสุดท้ายค่ะ เขาก็จะค่อนข้างเหนื่อยๆกันแล้ว แล้วก็สมาธิอาจจะน้อยลงค่ะ แล้วก็ต้องพยายาม เรียกเสียงทวนหรือว่าให้เขาเน้นเป็นให้เขาตอบคำถามค่ะ ก็ ผัดกับสอนแล้วก็ให้เขาตอบกลับมาอะไรอย่างนี้ค่ะ เขาจะได้มีสมาธิอยู่กับเราได้ดีขึ้นค่ะ ก็เป็นห่วงอยู่ว่าผู้สูงอายุจะเหนื่อยง่ายแล้วก็ เข้าร่วมกิจกรรมทำอะไรอย่างนี้กับเราไม่สะดวกเท่าไหร่ แต่ว่า ดูจากภาพรวมวันนี้ก็คือเขาสนใจแล้วก็มีความสุขค่ะ entertain ได้ดีค่ะ เพื่อนๆก็วันนี้ทุกคนก็ช่วยกันได้ดีมากเลยค่ะ แบบว่าปัญหาเฉพาะหน้ามีมากมาย แล้วก็ตามๆกันแก้ช่วยกันแก้อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็สนุกค่ะ ดีค่ะ
นายแพทย์พิเนศ ตติเวชกุลครับผมเรียกอาจารย์แก๊ปก็ได้ครับอ๋อวันนี้มาช่วยประเมินโครงการครับพอดีเป็นแขกรับเชิญอาจารย์รับเชิญมาช่วยร่วมช่วยประเมินโครงการฟันในวันนี้ครับ
ชื่ออาจารย์ทันตแพทย์สุวัฒน์ตัญญะนะครับเป็นอาจารย์พิเศษ ของ Cluster 4นะครับ ก็ดูแล ในโครงการ ฟันสวยยิ้มใสมั่นใจไร้โรคครับผม
ชื่อ สุภาพรนะคะ เป็นพยาบาลค่ะ ได้มีโอกาสได้มาดูแลเด็กๆ นักศึกษาเด็กๆ ได้ประสบการณ์เยอะค่ะ
ก็สนุกสนานดีครับตัวชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือดีเนาะแล้วก็เพื่อนๆทำงานเป็นทีมดีนะครับ
เห็นบรรยากาศของความเป็นกันเองเนาะน้องๆก็เตรียมตัวมาดีนะครับก็ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือเนาะเขาก็เอ็นดูครับผม
รู้สึกเหมือนจะได้ตามเป้าหมาย ที่ ภาคสนามมีวัตถุประสงค์ให้ได้มาเรียนรู้แบบนี้แหละค่ะ ได้มาเห็นชีวิตจริงๆของชาวบ้าน ชุมชนนะคะ
ดีกว่าที่คาด <laughs> ตอนแรกก็นึกว่าคนจะน้อยเนาะพอนั่งดูสักพักหนึ่งคนก็มาเยอะคิดว่าน่าจะทำตามวัตถุประสงค์ได้ครับ
ก็ ในฐานะที่ช่วยดูแลโครงการนะครับก็พยายาม ให้เขาเรียนรู้ด้วยตนเองเป็นหลักว่าเขาจะส่งมอบความรู้หรือชุดความรู้อะไรให้กับชุมชนนะครับเนาะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่พี่คิดว่าน้องๆทุกคนได้ก็คือการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่จะต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเนาะก็จะเห็นว่าน้องจะต้องแบบแก้ปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้า แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ
ความรู้สึกของแม่คือดีใจมากค่ะ เพราะว่าได้มาอบรมวันนี้ได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการรักษาฟัน การดูแลสุขภาพฟัน ทำให้ฟันแข็งแรงจะได้ไม่เป็นฟันผุ และก็จะได้นำความรู้นี้ไปบอก หลานๆที่บ้านบอกญาติพี่น้องเพื่อนเพื่อนๆในชุมชน เราจะได้อธิบายให้ผู้เฒ่าผู้แก่ฟังว่าการรักษาสุขภาพฟันนี้มันดียังไง เราจะได้ไม่ปวดฟัน เราจะมีฟันที่แข็งแรง เวลากินข้าวจะได้เคี้ยวอะไรได้ คุณแม่ดีใจมากค่ะ ที่ลูกๆได้มาให้ความรู้ในวันนี้
ครับได้มาร่วมโครงการ ให้ความรู้กับฟันของคนแก่ผู้สูงอายุ ครับเป็นโครงการที่ดีมากที่สุดเลย เพราะว่า ได้รับรู้ในการรักษาฟันเจ้าของ แล้วก็เพื่อ ปฏิบัติตามที่ได้อบรมก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่สุดสำหรับมื้อนี้ครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ ชาวบ้านหมู่บ้านบ้านขามเนี่ยได้ความรู้เกี่ยวกับการแปรงฟันได้ความสนุกของวันนี้ไป
โอ้
อันนี้ลำบากใจเลยอันนี้แบบโหตื้นตันใจเลยนี่
ถ้า แบบว่า
ก็ต้องขอบคุณแล้วกันเนาะ
ถ้าไม่มีเพื่อนก็ไม่มีใคร support อ่ะจริงๆ
ใช่ใช่งานจะออกมาได้นี่ไม่ใช่แค่พวกเราเลยนะทุกคนเลยนะช่วยกันใช่
วิชาการก็แบบทำข้อมูลกันแบบหนักมากสวัสดิการนู่นนี่นั่นอีก
ใช่ใช่
ใช่ฮะ
ดีใจค่ะ ก็เสียวๆหน่อยตั้งแต่เช้าเพราะว่าคนมาตอนแรกเราคิดอยู่ว่ามันเช้าไปหรือเปล่าแล้วก็ ก็เช้าจริงๆแล้วก็ต้องพยายามไปหาคนมาแต่สุดท้ายมันก็ออกมาโอเคค่ะ
ต้องขอบคุณทุกคนแหละเนาะ
ใช่ครับใช่
Cluster 4โครงการ B เนาะ
ใช่เงินมี
สุดปังครับผม
โครงการชื่ออะไรโครงการชื่ออะไรครับ
ฟันสวยยิ้มใสมั่นใจไร้โรคครับผม
ตอนนี้ก็สิ้นสุดโครงการแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา4 โมงครับ ก็ถือว่าตามเป้าครับตามเป้า ก็ ตอนแรกก็กังวลมากครับ แบบว่าปัญหาเกี่ยวกับคนมาไม่ครบอะไรอย่างนี้ พอผ่านปัญหาตรงนั้นมาได้ พอ run ไปเรื่อยๆ มันก็ smooth ไปเรื่อยๆ ทุกคนก็ทำงานดีมาก ทุกคนเก่งกันมากๆ มันก็เลยทำให้งานนี้แบบ ผมว่ามันก็ดีมากเลยครับในความคิดผมนะมันดีมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆมากจริง ๆ ทุกคนถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีวันนี้ แล้วก็ขอโทษที่แบบว่า จัดการอะไรไม่ค่อยดีในหลาย ๆ เรื่องก็จะปรับปรุงตัว
อยากร้องไห้ไหม
เนียนปะ <laughs> ใช่คือแบบไม่ใช่คนร้องไห้แต่ว่าซึ้งนะแบบวันนี้เห็นแบบทุกคนแบบตั้งใจกันมากแล้วก็แบบ ไม่มีใครแบบยืนเฉยๆเลยทุกคนแบบว่าหาอะไรทำทำทุกอย่างอะไรอย่างนี้ สุดยอดทุกคนแบบมีประโยชน์กว่าตัวต่อในวันนี้ตัวต่อไม่รู้ทำอะไร
หนึ่งสองสามเฮ้ ไป ยิ้มใส มั่นใจ ไร้โรค